เอาก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ว่าติดตามผลงานพันท้ายและหน้าไม้ยิงปลาเนาะ ผมก็ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลานะครับ นี้ก็เอาผลงานพันท้าย นะครับ ไม้ประดู่ใส่รางปีเนียมนะครับ มาให้ชมนะครับ นี่เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ติดตรงนี้จะเป็นคบมันนะครับ เป็นคบไม้ลายจะสวยมาก นะครับนี่มันเป็นคบ คบไม้นะครับ ลายดุมากเลย อย่างกับลายไฟเลยนะครับ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะแกะกันลื่นนะครับ ผมก็เลยถามลูกค้าอีกทีหนึ่งว่า ถ้าแกะกันลื่นนี่ ลายมันจะหายหมดเลยนะครับ เนี่ย สวยนะครับ ดู ลายสวยมาก ตัวนี้เป็นรางเป็นเนียมนะครับ ความยาว หนึ่งเมตรสามสิบ ปีกก็ กว้างห้าสิบนะครับ ช่วงชักมาก็เจ็ดสิบ แล้วก็ทิ้งปลายนะครับ ทิ้งปลายก็สี่สิบนะครับ รูปทรงนะครับ ลายสวย สวยมาก ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ไก่เซฟนกนะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ เบอร์โทรนะครับ ตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ เลย ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับ ลายสวยมาก สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ราคานะครับ เป็นมิตรภาพนะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วก็ รายละเอียดรูปทรงงานท้ายนะครับ ความเว้า ความ แตกต่างนะครับ เราก็จะเก็บงานไป ประมาณนี้ นะครับ ติดแผ่นอะคริลิกลายธงชาติเพื่อให้ลูกค้า โอเคครับฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับ